สวัสดีครับโน๊ต บี พี อยู่กับเกม Supermarket ไม่ใช่ Simulator มันคือภาค Together เป็นเกมคู่แข่งของเกมที่ผมเคยเล่น แล้วทำคลิปไปก่อนๆหน้านี้ แล้วเป็นเกมเล่นฟรีด้วย เท่าที่เล่นมาประมาณเกือบ เจ็ด ชั่วโมงเนี่ย มันดีกว่ามากๆ ดีกว่าเกม Supermarket Simulator แล้วก็ภาคนี้เล่นออนไลน์ได้ ไม่ใช่เล่นออนไลน์ multiplayer มันก็คือออนไลน์นั่นแหละ เล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆได้ จะเห็นได้ว่าเนี่ย ปืนยิงปรับราคา มีเยอะมาก ระบบความลื่นไหล optimize มาดีมากๆ ไม่มีความกระตุก ไม่มีความหน่วงใดๆ เปิดไฟก็สบายมาก หายห่วง แต่ผมมีความสงสัยอย่างหนึ่งว่า ผู้พัฒนาเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นทีมอื่น ที่ดึงเอาพวก skin กล่องสินค้าต่างๆเนี่ยมาจากเกม Supermarket Simulator งงไหม ถ้าใครเคยลองที่จะทำ mod สินค้าพวกเนี้ย มันจะมีวิธีดึง skin พวกนี้มาอยู่ ดึงทั้ง skin ทั้งโมเดลสามมิติมา แล้วก็สามารถเอาไปทำต่อได้คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมคิดว่าคนทำอะ Developer อะคนละคนกัน ไม่งั้นมันจะทำขึ้นมาฟรีทำไมล่ะ ใช่ไหม ทำมาฟรีเพื่อฆ่าเกมตัวเองเนี่ยเหรอ หรือว่าเกมก่อนหน้านี้มันไม่ใช่เกมฟรี เกมมันราคาหลายร้อยอยู่นะ เหมือนหรือว่ามันได้กำไรจากตรงนั้นแล้ว ก็เลยเอามาเปิดเกมใหม่เนี่ยเหรอ แล้วทำให้ดีกว่าเดิมเนี่ยนะ ผมว่ามันเป็นเป็นไปไม่ได้อะน่าจะคนละคนกัน ดูดิ เนี่ย อย่างโยเกิร์ต เออไม่ใช่นี่ โยเกิร์ตนี่คนละแบบเลย แต่ลักษณะหลายๆอย่างอะมันคล้าย เนี่ยไอถุงแป้งสีฟ้านี่ก็เหมือน แต่เลเวลค่อนข้างขึ้นช้า เล่นมา เจ็ด ชั่วโมงเนี่ย เลเวล สิบสาม แต่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ มันก็จะได้ไม่จบเร็วเกินไปเนี่ย มันมี skill ให้อัพ skill ด้วย เป็น skill ร้านค้า อย่างเช่นโจโลมาเนี่ย มันก็จะมีสินค้าจำนวนหนึ่งมาให้ แล้วก็พอ level up ทุกหนึ่งเลเวลมันจะได้แต้มมาหนึ่งแต้ม เราก็จะอัพเป็น เป็นสายๆไป อัพไปเรื่อยๆ อย่างเช่นอันแรกเราจะอัพรูปขนมปังใช่ไหม เลขหนึ่งสีส้มๆนี่คือใช้หนึ่ง point ถ้าจะมาอัพอันนี้ก็ใช้สอง point ก็คือต้องอัพสองเวล อย่างถ้าจะอัพอันเนี้ยต้องเก็บแต้มถึงสามแต้มก็คือสามเลเวล จะอัพไปทางไหนก่อนก็มันจะมีอธิบายบอก เอาเมาส์ชี้ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นบอกว่าตรงเนี้ยมันคือ product อะไร ถ้ากดปลดล็อกแล้วจะได้อะไร ตอนแรกมาผมก็เล็งไปตรงนี้ก่อนเลย เพิ่มพนักงาน เพิ่มพนักงาน ผมคนแรกที่เพิ่มก็คือแคชเชียร์ แคชเชียร์จะเป็นตัวช่วยที่ดีมาก คนที่เวียนหัวง่าย ให้จ้างแคชเชียร์ก่อนเลย เพราะว่าถ้าเราเข้าแคชเชียร์เองเนี่ย มันจะเวียนหัวเวลาทอนตังค์ ถ้าเจอลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตสามารถกดแป้นพิมพ์ได้เพื่อพิมพ์ตัวเลขราคาที่ต้องจ่าย แต่ถ้าเป็นเงินสดอะเราต้องกดทอนเอง มันจะต้องขยับไปมา มันจะเวียนหัวนิดหน่อย ต่อมาเราจะไปไหนต่อก็ตามนั้น ก็เอาเมาส์ชี้ดูอย่างมือถือที่มีอะไรนะ ร้านมี Wi-Fi จะทำให้ลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้น ดึงดูดลูกค้าเยอะขึ้น แต่ก็ต้องอัพไอตัวนี้ก่อน เป็นอาหารพวกอาหารกระป๋อง ถ้าจะอัพอันนี้ก็ต้องอัพอันก่อนหน้า ถ้าจะอัพอันนี้ต้องอัพอันก่อนหน้า มันจะมีที่ต้องอัพสองสายก็คืออย่างเงี้ย ขนมปังตัวเนี้ยเลขสองตัวนี้นะ มันจะต้องอัพอันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย มันถึงจะมาอัพอันนี้ได้ ทั้งหมดทั้งมวลเราจะจ้างพนักงานได้หนึ่ง ห้าคน จ้างได้ทั้งหมดห้าคน ถ้าเล่นคนเดียวนะ อันนี้คือในกรณีที่เล่นคนเดียว จะจ้าง เอ็น พี ซี มาช่วยงานเราได้ห้าคน แต่ถ้าเล่น multiplayer อ่ะ ไม่แน่ใจว่าได้กี่คน น่าจะได้เป็นสิบมั้ง ดูจากจำนวนปืนที่มันมีให้ แล้วร้านก็กว้างมากๆ เนี่ย เริ่มแรกมามันเปิดให้มาประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือช่องดำๆเนี่ยมันเปิดมาให้เลย เริ่มแรกมาเลเวลหนึ่งมันคือเปิดให้มาแค่นี้เลย กว้างมาก แล้วอันนี้ก็เป็นโกดัง ส่วนอันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นห้องที่เข้าไม่ได้ มันบอกว่าเฉพาะคนที่คูคูที่จะเข้าได้ แล้วมีช้างใส่หมวกตำรวจอยู่ข้างในก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน มันจะเป็นห้องแต่งตัวเหมือนห้องแฟนซีอ่ะ มันมี ดี แอล ซี ต้องซื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยสิบห้า บาท คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ ผมว่าไม่จำเป็นอ่ะ เป็นชุดแฟนซีเฉยๆ คลิปนี้จะมาบอกระบบคร่าวๆก่อนนะ ขยาย storage ขยายร้านก็ตรงนี้ อัพ skill ก็ตรงนี้ ถ้าซื้อของก็มาคลิกที่บอร์ดตรงนี้ คลิกซ้าย มันจะแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลย ซึ่งค่อนข้างง่ายในการหาของอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ SUPERMARKET ตรงนี้เปลี่ยนชื่อร้าน เปลี่ยนป้ายร้านข้างหน้า ป้ายร้าน คลิกเข้ามา แล้วคลิกที่ SUPERMARKET ต้องเอาเมาส์คลิกตัวอักษรนี่นะ เอาเอาแป้นพิมพ์พิมพ์ไม่ได้นะ ต้องคลิกเอา อี ไอ เนี่ยพิมพ์แล้วก็กด Change แล้วป้ายข้างหน้าจะเปลี่ยน อันนี้เป็นสีตัวหนังสือ เลือกเอาสีไหนแล้วก็กด Change ตรงนี้ ตามนั้น เวลาเปิดร้านก็คือ กดตรงปุ่มนี้ ปุ่มเขียวๆ เปิดร้าน ปั้ง พอเปิดร้านเสร็จปุ๊บ จะไม่สามารถปิดกลางทางได้ ต้องรอถึงสี่ทุ่มครึ่งเท่านั้น สี่ทุ่มครึ่งจะเป็นเวลาร้านปิด ลูกค้าจะหายไปเอง พอสี่ทุ่มครึ่งเราจะจบวัน ถ้าจะจบวันก็มากดตรงนี้ สีแดง ปึ้ง แล้วมันก็จะสรุปรายรับรายจ่ายประจำวัน แล้วมันก็จะข้ามวัน ตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะ มันจะมีสอนอยู่ มันจะบอกว่าตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไป คือตอนนี้ผมเล่นมาสิบเจ็ดวันละ มุมซ้ายบนจะเห็นเลขสิบเจ็ดอยู่ อันนั้นคือจำนวนวัน ตั้งแต่วันที่แปดขึ้นไปมันจะมีขโมย วิธีสังเกตขโมยคือมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปธนบัตรดอลลาร์อยู่บนหัวของลูกค้า มันจะวิ่งออกไปเลย วิ่งออกไปหน้าร้าน มันจะเดินเร็วปกติ ให้เราเอาไม้ม็อบเนี่ย ไม้กวาดเนี่ยไล่ตีมัน พอไล่ตีมันปุ๊บของจะตก ตีจนกว่าของมันจะไม่ตกอ่ะ แล้วก็ปล่อยมันไป แล้วเราก็เก็บของที่มันทำตกไว้ เราก็จะได้เงินคืน ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากสำหรับการเล่นคนเดียวนะ อ๋อ แล้วก็ปรับราคา การปรับราคาเอาปืนเนี่ยหยิบขึ้นมาคลิกซ้าย ชี้ไปที่สินค้าไหม ในปืนอ่ะมันจะขึ้นรูปสินค้าเลย ว่าคืออันไหน อย่างขนมปังนี้ราคา Market Price คือ สองจุดหนึ่ง ราคาของเราคือตั้งเป็น สองจุดหนึ่ง มันสอนเล่นมาตอนแรกอ่ะ มันบอกว่าถ้าตั้งราคามากกว่า Market Price หนึ่ง ดอลเนี่ย ลูกค้าจะไม่ค่อยซื้อ สมมติว่าเราตั้ง สามจุดหนึ่ง เนี่ย มากกว่าราคา Market Price หนึ่ง ดอลลาร์พอดี ถ้าเราตั้งเกินเป็น สามจุดสอง ลูกค้าจะเริ่มไม่ค่อยซื้อละ เพราะว่ามันแพงเกิน ห้ามตั้งเกินราคา Market Price มากกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ก็คือได้แค่ สามจุดหนึ่ง แล้วก็กด Enter มันจะมีเสียงดังแครกๆ ก็คือเซตราคาละ เอาเมาส์ไปชี้ อ่า เป็นน้ำแอปเปิลใช่ไหม เราจะตั้งราคาใหม่ก็กดราคากดตัวเลขบนแป้นพิมพ์ได้นะ ตั้งเป็น สี่ ก็กด สี่ ปุ๊บ ถ้าไม่กด Enter แล้วเอาเมาส์หันไปที่อื่น แล้วกลับมาใหม่ ราคามันจะไม่เซต เราต้องกดเลขแล้วก็กด Enter ก่อน ให้มีเสียงดังแครกๆ มันจะเซตราคา เอาเมาส์หันที่อื่นกลับมาไหมเป็น สี่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมตรงนี้ ราคา Market Price สองจุดสาม ใช่ไหม เราจะสามารถตั้งได้ไม่เกิน สามจุดสาม ประมาณนี้ เก้าจุดห้า ก็ตั้งได้ไม่เกิน สิบจุดห้า เวลาวางของก็เอาเมาส์ เอาจุดเมาส์สีขาวๆวางตรงโต๊ะ แล้วก็กดตัว F มันจะวางลงบนโต๊ะพอดี อ๋อ อันนี้นี่นี่มีแท็บเล็ต แท็บเล็ตเนี่ยจะเป็นตัวตกแต่งร้านค้า เช่น หลอดไฟ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ มันจะเป็นการเลื่อนเลือกของ เนี่ย ตรงนี้เป็นหลอดไฟ หลอดละ สามสิบ ดอลลาร์ มันขึ้นขอบแดงๆ เพราะว่าเรายืนไกลไป ต้องเดินเข้ามาใกล้ๆ ประมาณนี้ คลิกซ้ายหรือคลิกขวาเพื่อหมุน ถ้าคลิกซ้ายมันก็จะหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มไม่รู้เนี่ย มันคล้ายๆกัน คลิกขวาก็ได้ คลิกซ้ายก็ได้ แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ต่อไปจะเป็นต้นไม้ ประดับตกแต่ง ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมั้ง ต่อมาเป็นทีวี คลิกซ้ายหรือว่าคลิกขวาเพื่อหมุน ทีวีนี่ผมไม่แน่ใจว่าไม่รู้ช่วยอะไรนะ ยังไม่ได้ใส่ อันสุดท้ายมันเป็นป้าย เหมือนป้ายบอก เหมือนป้ายบอกอะไรนะ บอกเลนอะบอกล็อกว่านี่เป็นล็อกอะไร ขนมเหรอ หรือว่าเป็นล็อกน้ำ ล็อกของใช้ในบ้านอะไรเงี้ย ห้อยไว้ อันนี้เป็นแท็บเล็ต น่าจะมีแค่นี้มั้ง เวลาจะเอาวางบนโต๊ะ เอาเมาส์ชี้บนโต๊ะแล้วก็กด F แล้วก็โหมดสร้างก็คือกดแท็บ กดแท็บขึ้นมาจะเป็นโหมดสร้างตู้ชั้นวางต่างๆ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เหมือนเดิมเพื่อเลือกของ Product Shelf ก็คือ shelf ธรรมดา คลิกซ้าย หมุน หรือว่าคลิกขวาก็ได้ shelf มีแบบเดียว แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นจะมี สอง แบบ อันนี้ Basic Fridge ก็คือตู้เย็นเดี่ยว ตู้เดี่ยว Double Fridge ตู้แฝด อันนี้ตู้แช่แข็ง Freezer Storage Shelf ก็คือ shelf อยู่ในโกดัง Check Out ก็คือโต๊ะแคชเชียร์ มันจะมี Right กับ Left สังเกตไอ้ตรงเก๊ะเงินสด ถ้า Left อะจะอยู่ทางซ้าย ถ้า Right เก๊ะจะอยู่ทางขวา อ่า ประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะย้ายของก็ให้เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ไปที่อันแรกคือ place mode เนี่ยที่เป็นศูนย์ดอลลาร์เนี่ย เราก็กดตัว E กดตัว E เพื่อย้าย แต่ถ้าเราไม่อยากย้ายแล้ว เราจะ cancel เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ ถ้าเราจะซื้อ shelf ใช่ไหม เราเลือกทิศทางแล้วก็กดตัว E เพื่อวาง กดตัว E เพื่อวางหรือยก กดตัว E เนี่ยจะวางได้ยกได้ ถ้าจะยกเราต้องไปที่ place mode แล้วก็ยกกด E เพื่อยก เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เพื่อยกเลิก สิ่งที่มันทำดีกว่าเกมก่อนหน้านี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ shelf เนี่ยมันวางได้เยอะมาก ข้าวเนี่ยเกมก่อนๆเนี่ยนะวางได้ วางได้แค่ สิบหก ถ้าเป็นแถวเนี่ยนะวางได้แค่ สิบหก อันนี้วางได้ประมาณ สามสิบ กว่าล่ะ มัน stack ได้อีกแถวหนึ่งนะ แถวหน้าสุดเนี่ย อย่างเกลือนี่ก็โอ้โหอย่างเยอะ เติมทีนี่ก็อยู่ได้นานอะสองวันนู่นอะแต่เลเวลสิบกว่าเนี่ยเลเวลสิบสามเนี่ยลูกค้าวันหนึ่งเป็นร้อยเลยนะ เยอะกว่าเกมก่อน ดีๆ ชานี่วางได้เยอะมาก มันเกิดมาฆ่าเกมก่อนหน้านี้ชัดๆ ตู้เย็นเนี่ยใส่ชีสเนี่ยดูดิ ได้เป็นร้อยนะ เกือบร้อยอะเท่าที่วางดูอะแปดสิบกว่าอันก็ยังได้ แต่น้ำขวดเนี่ย วางได้น้อยกว่าเกมก่อน ก็มีประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ ส่วนโหมด multiplayer เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดู มันสามารถให้คนอื่นมาจอยของเราก็ได้หรือว่าเราไปจอยคนอื่นก็ได้ถ้าเขาไม่ได้ล็อกห้องนะ สมมุติว่าอ่ะไปลองดูแล้วกันไปที่ main menu ถ้าจะเล่นโหมด multiplayer ก็ไป join store เดี๋ยวผมจะลองกดจอยไปสักอันหนึ่งนะ ไม่รู้มันจะเข้าได้ไหม เฮ้ย เข้าได้ อันนี้คือแสดงว่าห้องที่ไม่ล็อกเหรอ เราจะไปดูความวุ่นวายของเขา ว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนหรือเปล่า หูดูเขาสั่งของมาดิ เวลสามสิบสอง เงินเหลืออยู่สี่ร้อยเดี๋ยวนะ ทำไมวิ่งกันวุ่นเลยอะแล้วตัวเราอะโอ๊ยโอ๊ย มันตีเราได้ด้วยอะ <laughs> ตีเราทำไม เอ้า งงครับพี่น้อง ถ้าเราจะช่วยเขาเติมของได้ไหม โอ้ ร้านใหญ่ร้านโตเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกค่อนข้างรกนะ แคชเชียร์มีกี่โต๊ะ เราอยากเห็นตัวเองอะว่าเราใส่ชุดอะไรอะใส่ชุดพนักงานหรือเปล่า เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้ห้อง storage เหรอ แล้ว storage ทำไมมัน มันมีประตูกั้นอย่างเงี้ย เพื่ออะไร No check out available to buy เนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันวิ่งเร็วมาก เนี่ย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 สัญลักษณ์เนี่ย อันนี้คือโจรเนี่ยเห็นไหม ถ้าจะตีของจะตก ตีอีก เนี่ยตกอีก ตีจนกว่าจะไม่ตกอ่ะ อ่ะ เออ ช่วยกันตี อย่าตีพวกเดียวกันล่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง เอ้ย เนี่ยมันจะมีขอบเขตมันอยู่ เมืองกว้างก็จริงนะ แต่มันจะวิ่งได้แค่นิดเดียว เมืองสวยมาก ยอมรับว่าเมืองสวย ไปไหนอะ วิ่งกันทำไมเนี่ย โจรก็ไม่มีอ่ะ เราเป็นยามให้ละกัน เราจะวิ่งตีโจรให้ ยองปิก อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของห้องนะ เนี่ย ยองปิกเนี่ย ยองปิง เฮ้ย ใส่ เออ เออ หวด ไม่ใช่ Supermarket Simulator ละ เกมจับโจร Simulator เออ มาดิ ตีจน ตีจนของไม่ตกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตี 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 เออ ตีอีก เอาไม่ถึงอ่ะ คือเท่าที่จำความได้นะ <laughs> ตอนที่มันสอนเล่นอ่ะ มันบอกว่าถ้า ถ้ามีคิวเช็คเอาท์คิดเงินอ่ะ เกินแปดคน คนที่แปดจะไม่รอ จะอด จะไม่อดทนรอ เพราะว่ามันจะนานเกินไปแล้วจะกลายเป็นโจร กลายเป็นโจรขโมยของ เฮ้ย เออ ไม่หนีเหรอ ไม่หนี ไม่หนีอ่ะ ไม่รีบหนีล่ะ หมดแล้วมั้ง เจ๊ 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 เจ๊มันจุก เจ๊มันจุก เออ หมดแล้วนี่ เฮ้ย ยังไม่หมด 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 หวด หวด <laughs> หวดเข้าไป เออ หมดแล้วมั้ง นู่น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  ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอาไปดิ เอามัน <laughs> ขอโทษ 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 เจ๊ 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 เจ๊ก่ออก มันวิ่งไปยังวะ เออ นี่ นี่ อ่ะ ช่วยเก็บ ช่วยเก็บ เออ โจรเยอะมาก เพราะว่า รอคิวนานเนี่ยไหม ไปแล้ว มา โอ้โห โจรอย่างเยอะร้านนี้ อ่ะ มันก็ประมาณนี้แหละนะ ตีให้หมด ตีจนไม่ตก เฮ้ย อืม มาดิ เฮ้ย ไป อืม ได้ชิ้นเดียว ร้านนี้จะเหลือกำไรอะไรเนี่ย ฮะ ขอถามจริง เอ้ย เออ หมดยัง เออ น่าจะหมดแล้วละ พอ เราเอาของไปเติมได้ไหมอ่ะ เอาวางก่อน กด F เพื่อวางของ แล้วสั่งมาทำไมเยอะแยะเนี่ย สั่งเกลือมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ถามจริง เอ้ย เอ้า แล้วเอาไอ้ตู้นี่มาปิดประตูเข้าร้านจะเข้ายังไงอ่ะ จะไปเติมของยังไงเนี่ย ไอคนที่มาจอยห้องเนี่ยมันแกล้งหรือเปล่า โห เราสามารถสร้างได้ด้วย ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่เจ้าหอ ถุย ไม่ใช่เจ้าของห้องก็สร้างได้เหรอ ไม่ใช่เจ้าของห้องก็สั่งของได้เหรอ อุ้ยเวลเกือบเต็มแล้วนะเนี่ย สามสิบสอง เกือบเต็มแล้ว สามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ตันที่สามสิบเก้าเหรอ ยื่นไม้กวาดให้ทำไม ไม่กวาด จะสั่งของ <laughs> โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเตะผมออกเหรอ host ตะกี้มันขึ้นว่าอะไร host disconnect ใช่ไหม เจ้าของห้องออกจากห้องนี่เหรอ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ